ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอุ้ย
โอ้ยพี่ย่าอย่ายอมครับพี่ย่า
สู้ยังไงดีอะ บอกเลยนะคะว่าการดูแลตัวเองสมัยนี้มีหลายวิธีมากๆ
สะบัดมา
แต่วิธีที่เห็นผลเร็วและชัดเจนมากๆ ก็คือการทำศัลยกรรมค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทุกวันนี้การทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีคือโด่งดังมากจริง ๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราจะต้องเลือกนะคะสถานพยาบาลนะคะที่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญคนที่พาเราไปค่ะ จะต้องตรงไปตรงมาแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราต้องมาพูดคุยกับเธอคนนี้ค่ะ อาจารย์ปุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ั บ
อาจารย์ปุ๊ก
ค่ะ
อาจารย์
นะคะ
ค่ะ
ครับต้องให้อาจารย์แนะนำตัวสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าครับผมเชิญครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปุ๊กพูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมนะคะ อาจารย์ก็เอ่อเป็นที่ปรึกษาประจำโรงพยาบาลจิวเวลรี่นะคะตอนนี้ก็ทำงานมาครบ
ครับ
สิบสาม ปีแล้วค่ะ ดูแลเคสคนไข้ประมาณ ห้าพัน เคสนะคะ
โอ้โห
นอกจากนี้นะคะ อาจารย์ก็ยังเปิดเพจเกี่ยวกับรับปรึกษาปัญหาศัลยกรรมค่ะ
ครับ
โดยเราจะไม่จำกัดเฉพาะว่าต้องเป็นศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ
อืม
ศัลยกรรมไม่ว่าคุณมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับศัลยกรรมอะค่ะ ก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้ที่เพจอาจารย์ปุ๊กพูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคบางทีแบบว่าการพูดตรงๆมันดีนะเราจะได้รู้เลยว่าเราทำไปแล้วมันตรงจุดหรืออะไร
นี่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับมา
ค่ะ
ค่ะ
ปรึกษาอาจารย์ปุ๊กได้เลยนะครับอาจารย์ครับไหนๆก็อาจารย์มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีประสบการณ์ในวงการศัลยกรรมมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นานกี่ปีนะอาจารย์สิบสาม
สิบสาม ปีแล้วค่ะปีนี้
สิบสาม ปีทีนี้มันพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมครับว่าเรื่องลับๆนะฮะเป็นเกี่ยวกับวงการศัลยกรรมของเกาหลีที่เราอาจจะเห็นคนบินไปโอ้โหทำออกมาหล่อสวยสวยงามอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังเอาที่พอเล่าได้ครับ
ค่ะ
เรื่องลับๆเนอะโอ้ยอยากฟังเลยอะ
อาจารย์ <laughs> เรื่องลับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ๆครับ
ได้ค่ะ ก็คือ เอ่อ เป็นเรื่องลับเรื่องหนึ่งนะคะที่อาจารย์เตรียมไว้สำหรับ
ครับ
เอ่อ แฟนๆของรายการคุยแซ่บ Show ในวันนี้นะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังวางแผนทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีนะคะ
อืม
ค่ะ
เรื่องลับนั้นนะคะก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับคำศัพท์คำศัพท์หนึ่งค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคนในที่นี้เคยได้ยินไหม คำว่า
อะไรคะ
Shadow Doctor
อะไรนะคะชา
Shadow Doctor
Shadow ที่เป็นเงา
ใช่เงาแล้ว
เหรอคะ
Doctor ชื่อมันเหมือนเท่นะ
ด็อกเตอร์
แต่คุณเคยได้ยินไหมคะ
Shadow Doctor
ไม่เคยเลยครับ
อ่า Shadow Doctor นะคะคือ
เงาของหมอเหรอ หมอเงา <laughs> ยังไงคะค่ะอือฮึ
อืมใช่ หมอเงาหมอเงาแบบนี้นะคะ คือเป็นสิ่งที่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงทางการแพทย์ที่เกิดขึ้นในแวด้วงอุตสาหกรรมของการทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี
โอ ค่ะ
อุ๊ย
แต่คนที่เกี่ยวข้องมักเงียบและไม่พูด
ถ้าผมเข้าใจเป็นแบบภาษาไทยเอาแบบภาษาชาวบ้านเลยคือหมอปลอมใช่ไหมใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
อุ้ย ค่ะ ก็ ถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณหมอกระเป๋าอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ถูกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หรือ
ถูกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หมอที่ไม่ได้มีใบรับรองในการที่จะมาทำอะไรเกี่ยวกับหัตถการ
อืม ถูกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยัง
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรอ่ะ
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตบอกเลยนะคะ
อาจารย์ปุ๊ก
เพราะ
ฟัง
ค่ะ
ว่าจะเพื่อ
มันมันมันเริ่มจะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ฟังดูน่า
<laughs> ใช่ไหมมันเริ่มจะแบบ
คุณผู้ชมมัน
กลัว
ว่า
มันจะมีประโยชน์นะเพราะว่าในในสังคมปัจจุบันเรื่องของการศัลยกรรมตอนนี้เราแบบโอเพนกันมากเลยแต่ว่าข้อมูลที่อาจารย์จะให้เนี่ยเผื่อไว้เป็นข้อมูลในการที่เราจะไปทำศัลยกรรมเชิญต่อครับอาจารย์ครับ
จริง ค่ะ
ค่ะ Shadow Doctor นะคะ ก็คือการที่เราจองเป็นคุณหมอสมมุติว่าชื่อ A เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเวลาเราหลับไปอ่ะ เขาแอบเปลี่ยนหมอ
อ
เป็นหมอเป็นหมอ
ม
ซี แคท หรือ D-Doc โดยไม่บอกเรา
ฮะ
อันนี้คือไม่โอเคถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะครับ
ใช่ไงคะ สิ่งที่สำคัญเนี่ยตรงเนี้ยคืออาจารย์ปุ๊กอยากจะบอกเลยว่ามันมีในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลีที่เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางหรือขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆ ถ้าคุณทำศัลยกรรมในโรงพยาบาลที่มีคุณหมอประมาณ ห้าถึงสิบ คนขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อุบัติการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยหมอทั้งโรงพยาบาลเนี่ยจะชื่อเสียงแตกต่างกัน บางคนจะมีแค่หนึ่งถึงสองคนที่เป็นบางโรงพยาบาลจะมีแค่หนึ่งถึงสองคุณหมอที่เป็น
ค่ะ
key doctor
อ่าฮะ
เวลาเวลาพี่อยากไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีพี่ก็จะที่จะเลือกหมอที่จะเก่งที่สุดถูกต้องไหมคะ
ใช
ครั่บ
ดังแต่หมอมีเวลาไม่พอพี่
ค่ะ
ดังนั้นเวลาหลับเนี่ยเขาก็เลยแอบเปลี่ยนโดยไม่ถามพี่
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างตัวอาจารย์ปุ๊กเนี่ยอาจารย์ปุ๊กทำงานมาประมาณ สิบสาม ปีแล้ว
ครับ
เอ่อเวลาคนไข้เนี่ยเขาเลสประเด็นนี้ว่าหนูถ้าเวลาพี่หลับแล้วหนูจะเปลี่ยนหมอให้พี่ไหม
อือฮึ
อาจารย์จะบอกเลยว่าพี่คะพี่ต้องเชื่อตัวเองนะเดี๋ยวหนูมีวิธีให้พี่หนูเสนอเคล็ดลับให้พี่นิดนึงก็คือ
อือฮึ
หนูขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ไหมตอนที่พี่ผ่าตัดแล้วก็ถ้าเกิดให้พี่ดูเสร็จพี่ลบออกให้ได้ไหม
เออเออ
อืม
ซึ่งคนไข้จะได้ดูด้วยตาเนื้อของตัวเอง
อ๋อ ครับ
แล้วเขาจะพอใจมากแล้วเขาจะรู้สึกเลยว่าการทำศัลยกรรมครั้งนี้เขาสบายใจ
อืม
อาอา
ค่ะ
เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่อาจารย์ปุ๊กเป็นคนบอกว่าไม่เปลี่ยนแน่นอนค่ะหรือคุณหมอบอกว่าไม่เปลี่ยนแน่นอนมันต้องให้คนไข้ดูด้วยตัวเอง
ครับ
อ
อือฮึ
อันนี้ค่ะอาจารย์แนะนำว่าถ้าคุณทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลเกาหลีนะคะแล้วคุณมีความคลางแคลงใจตรงนี้บอกเขาค่ะบอกเขาตรงๆว่าต้องถ่ายทำให้เรา
ื ม
ครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะถ้าบอกหลังเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้
อ
ค่ะ
อ่าต้องเข้าใจตรงนี้เขาตรงนี้ปัญหาเนี้ยก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ
ืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แสดงว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือเราปรึกษากับคุณหมอท่านนี้ โอเคเราจะทำกับท่านนี้
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แหละ แต่พอถึงเวลาพอผ่าตัดกลับกลายเป็นคุณหมออีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ใช่โดยที่เขาไม่บอกเราไงคะ
อืม
ว้ายตายแล้วช็อกมากเลยเนี่ย
ค่ะ
อา
นี่โอ้โห
ใช่ค่ะ
consult คนนี้แล้วตอนผ่าใครก็
ใช่
ใช่
ไม่รู้ฉันจะไม่หลับฉันจะอดทนได้ไหมอาจารย์ปุ๊ก
ใช่ <laughs> แบบนี้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้นะคะพี่ไม่ได้
ไม่ได้นะ อ่าวิธีการ
เดี๋ยวกรีดลั่นโรงพยาบาล
ไม่ได้
ก็เหมือนเหมือนที่อาจารย์ปุ๊กได้บอกไปก็คือขออนุญาตถ่ายคลิป
ค่ะ
อือหือ
ต้องคุยไว้ก่อนเลย
ใช่ต้องคุยก่อนต้องคุยก่อนหลับนะที่สำคัญคือต้องก่อนหลับเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วแบบนี้อาจารย์ปุ๊กมีคำแนะนำอะไรอื่นๆอีกสำหรับคนที่อยากไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีอีกไหมคะ
อืมวันนี้ก็คือมีสิ่งหนึ่งเลยนะที่แนะนำให้กับผู้หญิงทุกคนที่เอ่อชอบเรื่องการทำศัลยกรรมเหมือนอาจารย์ปุ๊กนะคะ
ค่ะ
ครับ
สาวๆทุกคนคะต้องจำคำศัพท์นี้ไว้ให้ดีนะอีกคำศัพท์หนึ่งที่อยากให้จำก็คือว่าคำว่าร่างสุดท้ายค่ะร่างสุดท้ายก็คือถ้าคุณทำศัลยกรรมเกินขีดความงามที่คุณสามารถรับได้ด้วยการทำศัลยกรรมเนี่ยร่างคุณจะพังแล้วคุณก็จะเกิดปัญหาที่จะหน้าเละได้
อ
อ๋
ื
คือ
ม
อ
บางทีเนี่ยการทำศัลยกรรมเนี่ยคุณต้องใช้ให้อยู่ในเลเวลที่เหมาะสมถ้ามันเกินพอดีเนี่ยคุณจะไม่สวยแล้วอย่างตัวอาจารย์ปุ๊กถึงแม้เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำโรงพยาบาล Jewelry Plastic Surgery ก็จริงแต่ เชื่อไหมคะ สิ่งที่ตกม้าตายคืออาจารย์ก็ยังคงละโมบโลภมากกับความสวยอยู่ดี
ครับ
อืม
เราก็แบบว่าอยากจะสวยขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ยโชคดีที่อาจารย์มีหัวหน้าก็คือมิส มิสโยเซเปียวเนี่ยเขาจะบอกอาจารย์เลยว่าพิริสาเธอทำมากกว่านี้ไม่ได้นะ เพราะถ้าทำมากกว่านี้ร่างเธอจะแตก
อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องหยุด ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยคุณมาถึงร่างสุดท้ายหรือยัง ปรึกษาอาจารย์ปุ๊กได้นะ
อืม
ค่ะ
อ่าอ่า
อาจารย์ยินดีตอบคำถามด้วยหัวใจค่ะ โดยไม่เน้นว่าจะต้องตีหัวเข้าบ้านหรือว่าทุบหัวเข้าบ้านว่าต้องมาทำศัลยกรรมกับอาจารย์นะ
อ
เพราะทุกวั
ครับ
ืม
นนี้อาจารย์ให้เป็นวิทยาทานละ คือเราตอบแทนความใจดีกับคนไข้ที่ สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาแบบว่า
อืม
เอ่อ น่ารักกับเรา แล้วก็แนะนำเคสคนไข้ให้กับเรา โดยอาจารย์แทบจะไม่ได้ต้องยิงแอดเลย
อือฮึ
ทุกวันนี้บอกเลยว่าทำงานเพราะว่ามีความสุขค่ะ แล้วก็ยินดีให้วิทยาทานด้วยหัวใจค่ะ
ครับ ครับบางคนเขาบอกว่าได้เริ่มต้นทำศัลยกรรมครั้งแรกปุ๊บมันจะไม่จบในครั้งเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
เสพติดอะเนาะ
นี่คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมอาจารย์
จริงค่ะ เพราะว่าศัลยกรรมที่เกาหลีมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่ง รู้ไหมคะว่าอะไร
ค่ะ
คืออะไรครับ
ไม่เจ็บ
อ่า
พอมันไม่เจ็บอ่ะ เราไม่เข็ด
เออ
no pain no gain นะ
<laughs> อยากอยากสวยขึ้นเรื่อย
no pain no gain
ๆ
อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เออเออจริงจริงมันไม่เจ็บอะเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ เราก็เลยนึกว่ามันเหมือนลงทุนเราก็จะอัด อัด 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 อัดเข้าไป
ครับ
ค่ะ
เลยแบบนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณมีคำถามสงสัยค่ะ ก็ถามอาจารย์ปุ๊กได้เลย เราก็ยินดีตอบคำถามได้โดยที่แบบ
ค่ะ
ถ้ามันจะต้องพอแล้วอ่ะ คุณต้องหยุดอ่ะ มันต้องหยุดอ่ะ
อืม
ต้องเชื่อเรานิดนึง เพราะว่ามันจะได้
ต้องมีคนตัดกรอบให้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
เออโอเค
เราก็ขอเป็นคนนั้นให้กับคุณค่ะ ที่จะพูดกับคุณตรงๆได้
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ปุ๊กครับเผื่อว่าใครดูวันนี้แล้วอยากจะทำอาจารย์มีช่องทางไหนให้ได้ติดต่อบ้างครับ
ค่ะ ก็คือช่องทางแรกนะคะ ก็คือ ไลน์ แอด ค่ะ แอส ไซ โปปุ๊ก สามสิบห้า นะคะ P R O P O O K สามสิบห้า ค่ะ แล้วก็จะมีช่องทางของ Facebook แล้วก็แฟนเพจ แล้วก็ TikTok นะคะ อาจารย์ปุ๊ก เว้นวรรคทีนึงนะคะ พูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมค่ะ
ย้ำนะครับสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องศัลยกรรมกับอาจารย์ปุ๊กนะครับสามารถติดต่อได้นะครับ ไลน์ แอดนะครับ แอท โปรปุ๊ก สามสิบห้า นะครับแล้วก็มี Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับก็พิมพ์เลยครับว่าอาจารย์ปุ๊กแล้วก็เว้นวรรคพูดตรงๆเรื่องศัลยกรรมนะครับส่วน Instagram นะครับก็ปุ๊ก underscore surgery นะครับแล้วก็ปุ๊ก underscore ภาริสาครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ปุ๊กครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบัคุณ
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านใดนะคะที่สนใจอยากให้อาจารย์ปุ๊กเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณตลอดเส้นทางการทำสวยที่เกาหลีครั้งนี้ของคุณ มาพบกับอาจารย์ปุ๊กได้เลยค่ะ ที่งานปรึกษาเราจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ เป็นงานปรึกษาครั้งใหญ่ของโรงพยาบาลจิวเวลรี่พลาสติกเซอร์เจอรี่เลยค่ะ งานนี้คุณจะได้พบกับคุณหมอสองท่านนะคะ ก็คือดรชินยองวอน และดรมุนคยองมินค่ะ และอุบไว้ก่อนเลยนะคะว่าโปรโมชั่นในงานปรึกษาครั้งนี้นั้นลดกระหน่ำแน่นอนค่ะ และมีของขวัญพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงานด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจเข้าร่วมงานปรึกษาครั้งนี้นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เย้